ตู้แม่ตู้ได้หาอะไรบ่
อันดินฮะ
อ่าว่าแม่ตู้มักบ่อนใดสินะแม่ตู้ไปเบิ่งไว้หรือบ่
อัน เออคันคันว่านั้นแหละสิเบิ่งอันนี้
หือ
คันว่านั้นแหละอันนี้หัน คิดว่าพ่อบ้านเพิ่นสิเอาจะพุ่นให้บ่ได้ได้บ่ฮู้
บ่อ่ะอันนี้นะลูกก็อยากถามแม่ตู้ก่อนว่าแม่ตู้นั้นสะดวกอยากอยู่บ่อนใดและก็อยากอยู่ไส
เอ
คะแนนอย่าบ่ให้เกินอ่าราคาที่เพิ่นให้มานะจะว่าเกินหันระยะมัน
อ เออ โดยโดย เออ บ่ได้
แพงแต่ว่าอาการที่ชื่อที่ชื่อทางให้นี่ก็ต้องถามผู้อยู่ก่อนนะนะว่าอยากอยู่อยู่บ่ที่บ่อนนี้นะลูกอยากพูดแล้วนี่ว่าแม่นี่สะดวกอยู่บ่อนใด
อยากอยู่ในบ้านนี่นะนี่อยากปั่นเอา
โอ้ โอ้อยากอยู่ในบ้านนี่
ในบ้านนี้โดย
โอ
หนึ่งมาก็อาศัยลงหาอยู่หากินอยู่พุ่นเฮาไปบ่ลืมภายแน่นะ
้ โอ้แสดงว่ามีตู้บริเวณโดมเงี้ยวเว้ย กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว้าโทษเนาะพี่น้องบ่อยลงมาฮอดอ่าตูบฮอดกระท่อมเพิ่นนี่ อ่าคนยามเพิ่นนี่คืออ่าต้อนรับดีแท้นี่ฮะ โอ้ยมาฮอดแล้วใส่อยู่ง่องง่องอยู่นี่ เป็นจะไดนี่ฮะ คือมาต้อนรับดีแท้ โอ้ย เอาอยู่ง่องง่องเนาะพี่น้อง ปัจจุบันนี้บัดบ่นะอ่าสมอยอยู่ผู้นี้ อ๋อแต่เพิ่นผู้น่ะเฮาง่องง่องอยู่ ใช้ใช้ไม่ตู้เพิ่นไปใช้นี่ ตู้ ไม่ตู้ เอาพี่น้องเนาะ ตู้แก้วเราไปใช้นี่ สมอยแจ๊ด ประตูประต่างคือว่า บ่ได้ปิดพี่น้องเอ้ยหลานน้อยก็บ่เห็น ตู้เราไปทางไหนบาดนี่ แต่ว่าถือกินแกงหน่อไม้ใส่ปลาคะห่วยห่วยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นหาแม่ตู้เพิ่นก็เด้อพี่น้องเด้อ ตู้เอ้ย ตู้ เราไปทางใดเนาะบาดนี่ อ้าพี่น้อง แดดแดดมื้อนี้น่ะเนาะ กะมื้อนี้ก็มาสามคนมานำกันสามคนเนาะพี่น้องเนาะบ่าวจิตบ่าวแซน บ่าวเวียดกับน้องแววตาเนาะบ่ได้มาเพิ่นก็มื้อนี้ติดธุระเพิ่นว่า บ่าวเวียดก็หลังจากจบงานแต่งไปเมื่อวานนี่แหละเนาะจังใดยัง อ่าเมียนเครื่องเมียนของบ่หรือว่าจังใดโทรถามเพิ่นเมื่อเช้านี้ว่ายังไปนำบ่ได้เด้อมื้อนี้ว่าซั่น อ่าไปก่อนมื้อหน้าเดี๋ยวไปนำเพิ่นว่า เอาเนาะจังใดทางบ่าวต้าเองก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้เนาะก็ถือว่าแดดแห้งพอสมควรพี่น้องเอ้ยมามื้อก่อนนะ อ่าฝนตก บัดมื้อนี้บัดแดดเนาะพี่น้องเนาะมามื้อก่อนมากับทางพระอาจารย์เพิ่น อ่า ฝนตกพี่น้อง ป้าผู้ เห็นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยพายกระบุงค้อนกระตามาแล้ว มาแต่ทางใดเด้เนาะ ย่างขมิมขมิมมาแล้วผู้ อ้าวเนาะแข่งแดดเมียงเมียงมาพี่น้องเอ้ย เอา ก็คือว่าวแหล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่า อ่า มื้อนั้นนะทางแม่ตู้เพิ่นก็ฮู้แล้วล่ะเนาะว่าชื่อที่ชื่อทางพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าสิชื่อจุดใดบ่อนใด ถือว่ามื้อนี้ก็มา แจ้งข่าวดีแม่ตู้เพิ่นอีกเทื่อนึง ว่าสิชวนแม่ตู้เพิ่นไปเบิ่งที่เบิ่งทางแล้วก็บ่อน ซื้อแหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นหาบ่อนได้แล้วบ่ อ่าโธ่ โดสบายดีแต่ไกลเด้อตู้ ไปอาบน้ำ เอิ้นหาอยู่เห็นแต่คนยามเพิ่นว่า อ่าเนาะเอาสบายดีเด้อบัดนี้
สบายดีสบายดี
โดได้หยังน้ำกระบุงกระตาน่ะ
เครื่องไปซัก
โอ้เอาเครื่องไปซัก
ไปซักสองสามตัวตัวนี้แกเอากินนี่บ่ได้ซักกับข้าวบ่ได้กินเขาจะถือไป
อืม เอ้าถือเข้าไปคือว่าบ่กิน
บ่เห็นมันกระทิง
มันไปใช้
บ่ได้หามัน
โอ้ย เพิ่นว่า
ไป
อ่า
ว่างสวยนี่นะว่างบ่หึง้
โอ ยเนาะหลานเพิ่นนั่นแหละเนาะน้องกระทิง ไปซะเมื่อท่าอยู่เถียงพุ่นละอ่าเดี๋ยวลงไปหาเนาะพี่น้องเนาะอ่ามา ทักทายสบายดีขอบอแสนเพิ่นก่อน โดยสบายดีบ่แสน
สบายด
โดี ยเนาะเอาสบายดีบ่จิตผู้จักหลายตะลุตู้ตาดแล้วบัดนี้
พี่น้องสบายดีสบายด
โดี ย
อ่า
อ่าโดแดดเนาะ
แดดเฮ้ยโมตามีโทรแต่ไม่ตู้เพิ่นนี่เหรอ
ไม่ตู้เพิ่นนี่แหละกับอ่าน้องกระทิงแล้วแต่ว่าหลานบ่เห็นยังบ่ได้กินข้าวซ้ำเพิ่นว่า
ลานเชีย
หลานบ่เห็นหลานเสีย
นั่นเฮียบ่รู้เสียอะไรกัน
เสียหายเสียบ่เห็น
บ่ว่าถ้าความหมายเชียร์แบบว่าของเชียร์สินะ
ฮะ อ่าแบบว่าบ่เห็นเนาะอ่าบ่เห็น
<laughs> เออบ่เห็น
โยเนาะ
อ่า
เพราะมันก็มีสองความหมายคือกันเนาะอ่ามีสองความหมายคือกันไปเลย
แม่นแม่นแม่น โอ้ยว่างัวเสียว่างัวบ่เห็นสิเนาะอ่า
เสียแล้วสิ
บ่บ่ให้เข้าใจว่าเออได้ได้ได้เลย
แม่นแม่นแม่น
บ่ให้เว้าในนั้นเนาะ
เราว่า หลานบ่เห็นแล้วว่า
ลานบ่เห็น
อ่าจนบ่ได้กินข้าวแล้วว่า ไปหาน้ำหลานแล้วก็อาบน้ำเลยแล้วว่า
หาน้ำลาน เออ
เอามื้อนี้ก็เดี๋ยวสิถามแม่ตู้เพิ่นก่อนว่าเพิ่นหาได้แล้วบ่บ่อนเพิ่นมักหั้นนะ
เออ เนาะ
บ่อนเพิ่นมักนั่น
มื้อนี้เราเข้ามายังมื้อนี้ซื้อดินให้เพิ่นบ่
อ่าบ่ต้าในใจก็ว่าสิชื่อหั้นแหล้วมื้อนี้น่ะอ่าสิชื่อรถนั่นแหละเพราะว่า
เออ ซื้อมื้อนี้เลยสรุปมื้อนี้เลยเนาะ
อ่าแม่นแม่น
ไปทางหมู่บ้
อ่าพอได้เพิ่นไปอยู่เนาะ
ในมุมในบ้านก็นัดไว้เรียบร้อยแล้วนะ อ่าแต่ว่าก่อนสิซื้อก็ถามในตู้เพิ่นซะก่อนว่าเพิ่นนี่หาบ่อนในใจเพิ่นได้หรือบ่หรือว่าแล้วแต่ทางทีมงานหาให้บ่หั้นนะ แต่ว่าทางในบ้านทางทีมงานเพิ่นหาให้ก็ก็อยู่นำหมู่บ้านนั่นแหละ อ่า
แสดงว่าเพิ่นอ่าคันคือว่าเพิ่นมีที่เพิ่นเพิ่นสิไปอยู่พุ่นบ่บัดนี้อยู่ที่เพิ่นเองบ่บัด
แม่น แม่นแต่เราเว้านำบ่าวต้ามื้อนั้นก็เราก็อยากเข้าไปอยู่ในบ้านน่ะนะ อ่าถ้าอยากเข้าอยู่นำในบ้านเลยในบ้านเพิ่นแนะนำ บ่าวต้ามื้อนั้นน่ะดินทิศเฮือนไอ้เทืองหัน
อืม
อ่ายังว่างอยู่ว่าซั่น
อ๋ออยู่หันบ่โอ้อยู่พุ่น
อ่าอยู่เดินเป็นแปลนนั่น
อ่า
เห็นนั่นแหละ ยังว่างอยู่เราอ่ะ
อ่าอันนี้คือแบบว่าเพิ่นบ่มีที่เพิ่นมาอยู่นี่ก่อน
แม่นมาอยู่นี่ก่อน อ่าบัดนี้เนาะก่อนที่ชื่อก็ถามเพิ่นก่อนบัดนี้ว่าเพิ่นอยากอยู่บ่บ่หันหรือว่าเพิ่นเบิ่งไว้ โดยเฉพาะเพิ่นเลยบ่สิหั้นนะ
ถามถามเป็นตู้เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ
อ่าถามเบิ่งก่อน
ก่อนสิไปซื้อไปยังไง
อ่าไปะจะเดี๋ยวค่อยสิเข้าไปถามมึงเล่าก่อนเด้อ
โดยโดยโดย
อ่าไปไปเนาะเอาเนาะสบายดีก่อนซั่น โดยโดยโดย อ่าโดย แดดแท้แดดว่าพี่น้องเนาะลานกระทิงเพิ่นว่าไปทางใดเด้บ้านนี้ อ่าโธ่ ก็คือแม่ตู้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ายันว่า เอฟ ซี ผู้ที่ว่าเพิ่นเข้ามาเบิ่งมาชมนำหลังนะ ยันว่าอ่าบ่ทันฮู้เนาะพี่น้อง ที่ไปที่มาเป็นจังใด แต่บ่าวต้าก็ฮู้ซ้ำที่แม่ตู้เพิ่นเล่าให้ฟังนั่นแหละเนาะ เพิ่นน่ะว่า เพิ่นมาอยู่สวนอ้อยแห่งนี้นี่ก็บ่แม่นที่เพิ่น มาอยู่ด้วยความที่ว่ารับจ้างเฝ้าสวนอ้อยเพิ่นแล้วก็ อาศัยอยู่กับกระท่อมกระตูบนี้ ปอแม่ตู้ได้หน่อไม้ไม่ใช้หลายแท้นี่
ให้ลูกไปหา
โอ้ได้ยอดใหญ่ปานนี้พุ่นน่ะ
เว้ยคันแม่บ่อันนั้นแม่ก็ไปหาแล้วเนาะได้ไข้แน่ละตีนมือก็ได้
โอ้จังได้อันหลังจากทายาใช้ไข้แน่ดิบ่
เอามันก็ไข้บ่ได้ท่าชักยา
โอ้ชักยาเอาเนาะ
โดยเมื่อชิโนว่าได้ชื่อขันนิดหนึ่งเลย
เอาใช้
นี่แสนสาม
อืมบ่แม่ตู้เพิ่นเป็นคน
คือห้านไอ้ชุง
มักซื้อเครื่องอ่าลง อ่าใส่บาตรใส่หยังได้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ซื้อ โอ้ซื้อขันโอ้แสนชาม
แสนสามห้านไอ้ชุงกลางดิ
ขันเงินเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ผมไม่กัน
เอ้ามันสีทองขัน มันสีทองกับขันทองอันนี้สีขาวสีเงิน
ดีใจเลยอันนี้ได้ขันสบายนะ
โอ้ดีใจวันนี้โอ
ที่เข้ากับบีได้ยาวให้
้ ที่ข้าวก็มีแล้วอ่ะนั่งนั่งนี่ก็ได้ตัว อ่านั่งนี่ก็ได้
แล้วก็ฮะได้ซื้อให้น้องกระทิงในชุดหนึ่งก็ดี
มาหยัง
ฮะได้เสื้อฮะ
โอ้ชื่อเสื้อให้ลานพร้อม
ไม่รู้ว่า โดย
โดยเนาะพี่น้องเนาะเอาตัวเพิ่นนั่งก่อน เอาบาดนี้เนาะโอเคพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าเข้าที่เข้าทางแล้วบาดนี้เนาะ
สิรุดคือกันเนาะ
อ่าเพิ่นก็สิรุดคือกัน
อ้าวขั้นสิไปทวงแล้วมันเลย
จังใดท่านนั้นบ่ได้ไปถามก็สิรุดแหละ
อ่ารถบรมเพิ่นก็ต้องรถแล้วเนาะในเมื่อหับเอาก็นำกันเบิด
อ่าเพิ่นสิ อ่าเพิ่นสิรุดราคาให้อยู่บ่ว่าซั่น
จากแล้ว
อ่าแต่ว่าดินน่ะเออเป็นจังไดตู้ตู้แม่ตู้ได้หาแล้วบ่
อันดินฮะ
อ่าว่ามีตู้มักบ่อนใดสินะมีตู้ไปเบิ่งไว้อยู่บ่
อัน เออคันคันว่านั้นแหละสิเบิ่งอันนี้
หืม
คันว่านั้นแหละอันนี้หัน คิดว่าพ่อบ้านเพิ่นสิเอาอยู่พุ่นให้บ่ได้ได้บ่ฮู้
บ่อ่ะอันนี้นะลูกก็อยากถามแม่ตู้ก่อนว่าแม่ตู้นั้นสะดวกอยากอยู่บ่อนใดและก็อยากอยู่ไสคะแนนอย่าบ่ให้เกิน
เออ
อ่าราคาที่เพิ่นให้มานะแต่ว่าเกินหันระยะมัน
เออ โดยโดย เออ บ่ได้
แพงแต่ว่าอาการที่ชื่อที่ชื่อทางให้นี่ก็ต้องถามผู้อยู่ก่อนนะนะว่าอยากอยู่อยู่บ่ที่บ่อนนี้นะลูกอยากฮู้แล้วนี่ว่าแม่นี่สะดวกอยู่บ่อนใด
อยากอยู่ในบ้านนี่นะนี่อยากปั่นเอา
โอ้ โอ้อยากอยู่ในบ้านนี่
ในบ้านนี้โดย
โอ
หนึ่งมาก็อาศัยลงหาอยู่หากินอยู่พุ่นเฮาไปบ่ลืมภายแน่นะ
้ โอ้แสดงว่ามีตู้บริเวณโดมมะเงี้ยวเว้ย
กระดงบางแก้วคือกันแต่บ้านบ้านน้อยอันนี้กันบ้านน้ำกันเลย
โอ้มามามาอยู่อยู่พี่
มาอยู่พี่
โอ
ขึ้นดงบางแก้วเบิดนั่นแล้ว
้ วันนั้นแต่ว่าในบ้านกับผู้เก่า
อันเดียวกันเบิดที่อันนี้ฮะ
โอ้ในบ้านเพชรคือเก่า
คือเก้า
โอ้เนาะพี่น้องเนาะ
เป็นแนวนั้นดอก
เพราะว่าเป็นหยังเนาะบอต้าน่ะคือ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 ถามแนวนี้นะถามย้อนว่า เอ้าเนาะอ่าเฮาสิซื้อดินให้เพิ่นนี่มันก็เป็นของเพิ่นที่นะพี่น้องเนาะมันเป็นของเพิ่นแล้วเฮาก็ถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นนี่ อ่าสะดวกอ่าอยากอยู่บ่อนใดเนาะพอใจอยู่บ่อนใด อ่าแต่ว่าราคาก็ให้มันอยู่อ่าซำเว้าหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า
แม่นแหละ
ห้าหมื่นหกหมื่นขึ้นไปก็
บ่บ่นั้นดอก
บ่ได้แล้วเนาะบ่มีให้แล้ว
บ่บ่เอาปะนะ
อ่าเพราะว่าแม่ตู้เพิ่นนี่เพิ่น
อืม
เว้านำบ่ต้าหรือว่าเว้าออกคลิปนั้นน่ะ
อืม
ว่าถ้าว่ามีเงิน สามหมื่น บาทว่าซั่น อ่าจะนี่ก็สินบสิคอเอาให้ได้แล้วว่าหั่นนะ
อืม
บัดนี้ทางบ่าวต้าเนาะก็เลยส่งคลิปนั้น ให้ทางพระอาจารย์เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็เข้าเบิ่งในช่อง YouTube บ่าวต้าเพิ่นก็เห็นหั้นนะ เพิ่นก็มีลูกอ่า ศิษย์ลูกหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็คือทางอ่า
เลยเลย
อ้ายเพิ่นอ่ากับเอื้อยเพิ่นนั่นแหละอ่าเพิ่น มอบเงินเนาะอ่าซื้อให้พี่น้องเอ้ยเอ้าก็ดีมุกดีใจนำแม่ตู้เพิ่นว่าซั่น
นั่นแหละนี่ว่า
อ่าก็ ที่บ่าวต้าเนาะได้ฮู้จักกับแม่ตู้เพิ่นนี่ก็เอื้อยนางได้พี่น้องเนาะเอื้อยนาง
นั่นแหละนี่ว่า
เป็นคนอ่าแนะนำลงมาเนาะพาลงมา
สาวนาง
อ่าแต่ว่าโทรหาเอื้อยเพิ่นอ่า บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าเฟซน้องมวยย่านเพิ่นเปลี่ยนเฟซแล้วบ่
เราไปอยู่เราไปห้องหมอ บ่บ่เปลี่ยนไปห้องหมอผัวนอนห้องหมอ
ว่า เออเพิ่นบ่อยู่
ผัวนอนห้องหมอ
อืมเนาะว่าสิชวนมานำกันนั่นแหละ
มาบอกมาบอกว่า
อ่าเพราะว่าเอื้อยนางเพิ่นได้เนาะเป็นผู้ชวนลงมาจังได้ฮู้นะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
แต่ว่า เรื่องดินนี่ ในใจแม่ตู้นี่มักอยู่นี้อยู่บ้านนี้
อยู่ในนี่นะคอปั่นเอาแถวนี้
มีแล้วแม่นบ่
เอามันก็เขาเห็นเงินเขาก็แทงให้ปั่นให้นะว่าเขาเนี่ยอยากอยู่ในนี้ไผ่ก็ยังให้อยู่นี้แม่เพิ่นมักหาอยู่หากินได้ลงวัดได้สัก
เออเห็นเงินอยู่แต่มันต้องได้เว้าได้ถามกันก่อนได้ต้องอืม
ว่านั่นแหละถามยังสิถามเขาอยู่นะ
อ่ามั่นใจซะก่อนได้
แล้วไปพุ่นผัดบุลืมหลาย
โอ้ไปไปทางพุ่นนี่บ่เรื่อง
โอ้โห
โอ้นะแต่ว่า
คะแนนว่ามันนั้นก็คันสมมุติว่ามันยากมันหยังก็สุดแล้วแต่พ่อบ้านนะแต่เจ้านะดินดอนนะ
โดย อ่า แม่นแม่นมันอ่าถามว่ายากบ่มันมันมันก็บ่ยากดอกตู้เอ้ยอ่าคะแนนว่า
เออ อืม
อ่าทางแม่ตู้นี่ก็ หาได้ง่ายบ่ยากอะนะทางลูกก็บ่ได้อ่ามีหยังหลายดอกเนาะเพราะว่า อ่าก็เป็นสะพานบุญให้ครับอ่าเพิ่นคือกันซี้นะก็มีแต่ว่าแม่ตู้น่ะ
โดยโดย โดย แม่น
หาได้เนาะเออซำทีนี่อ่าซำทีเหมาะสมว่าเออกว้างจักเม็ดยาวจักเม็ดซำนี้พอเอาบ่พออยู่บ่
นั่นแล้ว
แต่ก็พอใจอยู่บ่ซี้นะ
พอใจเบิดอันนี้ฮัน
พอใจเบิด
พอใจเบิด
อ่า
นายลุลายบุติขอปันน้ำผู้ใดก็ได้แบบนั้นโอ้ยผู้ใดก็จะให้อยู่ได้จ้ะ ฉันเขาจะกินได้สิได้หน่อไม้หน่อมันยามนะ
อ่า อ่าอ่าเอาเนาะสะบ่จังซั่นแหละบ่ต้าน่ะ สิชวนแม่ตู้เพิ่นนี่ ถามอยู่ในนี่ซะก่อน
นี่แหละ
อ่า
มาแถวนี้นะ
อ่านั่นนั่น
ก็บ่ว่าออกไปผู้เดียวนะ
อ่าสิสิพาขึ้นไปตอนนี้เลยแล้วแหละ
อืม
อ่าถามเบิ่งซะก่อนถ้าว่าเอออยู่นำนี่บ่มีได้แล้วก็แม่น
นั่นเลย
ไปบ่อนลูกเว้าพุ่นบัดนี้
อ้าวก็พูดแล้ว
อ่า
บ่ได้มันสบายแล้วนั้นนะนั่นโลด
แม่นแม่นไปบ่อนพุ่นแต่ว่า
หากแต่ว่าใจอยากอยู่แถวนี้
เออแต่ว่าในใจแม่ตู้เพิ่นบัดอยากอยู่ในนี้นะแล้วสิพาแม่ตู้เพิ่นนี่ถามเบิ่งในนี้ซะก่อน
มันหาอยู่หากินสบายนะ นั่นแล้ว ยามเฮ็ดยามหอน
ใน ในหมู่บ้านอันดงมะเงี้ยวน้อย
เด้อเจ๊ขันก็บ่อยู่มื้อนี้นี่
อ้าวเพิ่นไปใช้
ถ้าเชิญก็บ่อยู่นี่เขาไปกินนี่เด้
อ้าว
บัดนี้ก็วงก็หัวหน้าก็บ่อยู่มื้อแลงเพิ่นกิน มื้อแลงนี่กินงัว
กินงัวกินบ่ได้ก็กิน
งัวแล้วเขาซื้อเอาเงินแม่นี่แหละ
หึ
แม่นไปมอบให้เขาได้สี่ล้าน
เอ้า
เอาพ่อเสียเด้ เขาหาก็สิมากิน
อื
แทนที่เขากินในพวกเขาบ่กินนะแม่คนอยู่บ้านน้อยนี่ก็กินเฮือนหัวหน้านี่มื้อแลง
ม อืมอืม โอ้แม่นี่เอาเป็นเอาคนเอาเงินให้นะ
เอาก็เงินแม่นี่แหละให้งานตัดอ้อยนี่แห้ละ
โอ โอ้ทุ่มเทใส่
เอาให้ให้มันถึกบ้านเมืองให้อยู่ในบ้านในเมือง
เออ เออดูว่าได้ครบไว้แล้วบัดนี้
อืม ครบเอ้ยครบเบิดแต่โดนเงินเฮ็ดเวียงนี่เฮ็ดอย่างนี้ไปให้มอบให้เบิด
อ่า แล้วแต่โดนแล้วแต่ว่าเพิ่นหากำลังสิ
แล้วแต่โดนแล้วเพิ่นหาก็กิน
อ่าเพิ่นหาสิกินซื่อๆแต่เงินผ่านมานั่นนี่แม่ตู้ได้
เพิ่นหาก็กิน ได้เบิดแล้วนะ
ได้เบิดแล้วอื
สุดแล้วแต่เพิ่นเฮาประมอบมันไปเฮ็ดอะไรสุดแล้ว
ม เอาสน้องพี่น้องเนาะ
ก็สิได้ไปกินอยู่ดอกน้ำเพิ่นมื้อแลง
อ่าเดี๋ยวสิ
บ่ได้ยากนะแม่นะ
พาแม่ตู้เพิ่นนี่ขึ้นไปถามมาอยู่นี่ซะก่อนเพราะว่าแม่ตู้เพิ่นว่า ก็คิดในใจนี่ว่าน่าจะได้
ก็ได้เบิดนะ
อ่าได้เบิดแม่ตู้เพิ่นว่า
ก็ได้ไผก็เว้าบ่อยากให้ไปอยู่พุ่นสิหาจังนั้นเพียงหั่นนะไผก็ได้อยู่นี่ยังว่าถิ่นเฮาฮู้เบิด
อ่า ใช่ อ่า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 แต่ว่าถ้าว่าโอ้ยเนาะมันบ่เป็นคือเว้าแล้วก็บ่อนบ่ต้าเว้าหัน
เออ แม่นล่ะ
อ่าบ่อนบ่ต้าเว้านี่เพราะว่าทางในบ้านเพิ่นก็ได้ชี้ให้บ่ต้าเบิ่งอยู่ ว่าอยู่เทิงแถวหัวเฮือนไอ้เทืองหั่นแหละแม่แม่ฮู้จักกับเพิ่นอยู่บ่
อืม เออ เทื่องใส่
เอ้าก็อ่าทิศเฮือนเขาเอื้อนางหั่นแหละ
แถวนั้นก็ดี
อืมกันได้หันแล้วแหละแถวนั้นแล้วแหละ
นางแห้งยังให้ไปอยู่น้ำ
อ่า
เขาแห้งอยากอาศัย
ไปอยู่ใกล้กันรถเป็นไงฉัน
ไปอยู่พุ่นก็ไปรถบ่ยะ
บ่ยากบ่
อยู่พุ่นแหละจากกันว่าใกล้นาง
ใกล้แล้วแหล้ว
คันใกล้เราไป
อ่า
ย่านนะพุ่นไกลๆนะ
บ่อยู่แถวนั้นแหละอ่าในบ้านเพิ่นชื่อให้นั่น
โลกนี่ไผบ่ได้อยู่ได้ แม่ได้มันอยู่ไม่ชอบเขาก็หนีได้
เออ
มือกุดมันท่าแต่มือมันดีได้
เออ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 
มันคิดเวียกอยู่เวียงพู หลวงพระบางพูได้
อ่าเว้าแล้วก็ถืออันลูกบานปิงปองนั่นแหละเนาะ
โอ้ยกับเจ้าสวนนี่แหละ
อ่า อ่าดึกใส่งัวบัดมันตึ้มตั้มใส่ก่อน
ซื้อมาให้นั่นใช่งัวมันผลิตบ่เคย
อื
มันก็จู้แล้วมันสิดึกคันคันนั้นมันใส่มันก็ทุนคือเจ้าของเพิ่นบอกว่าจู้แล้วใส่มันก็ทุนยิ่งไง
ม
น้ำนั่นเบิดแล้ว
โอ้
บ่แล้วไปไปเว้าอยู่สิได้ว่าว่าบ่จักได้ว่าเขามามามากล่าวเพิ่นว่า บ่จักเอาเรื่องอยู่สิได้
อ่าเนาะเอาเอาจะถือว่า
ถือว่าทำบุญละพอ
อ่าเรื่องตัวนี้แล้วก็มันผ่านแล้วก็ผ่านไปเนาะเอา
มันผ่านแล้วก็ผ่านไปนะ
จะว่าจังใดพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเรื่องดินนี่แหละมื้อนี้
ก็บ่แม่นดอก ก็บ่แม่นดอกเว้าขาหน้าขาตาเจ้าของเขาสิเบิ่งอยู่แล้วเจ้าของสวนเขาให้เล่นอันนี้
โดยโดยโดย อ่าเนาะก็มีแต่ว่ามีแต่งูมาใส่เรื่องดินเท่านี้แหละ
อันนี้แล้ว
มีแต่ว่าไปใช้ไปไปอยู่พุ่นก็ได้เนาะ
อยู่พุ่นก็ได้คะแนนไกลหมู่นะ
อ่าใกล้ใกล้ใกล้กับหมู่อยู่
เออ ไกลชาวนางอยู่รถ
อ่า
พอใจ
อ่าใกล้กับเพิ่นอยู่
เออ
แต่ก็ไปถามไปล้มกันจับเจือก้อนนะแต่ว่าเว้ากันคร่าวๆซี่ให้เบิ่งซื่อๆตอนที่ว่ายังบ่มีเงินนั่นว่า
เออ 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 เออ
อยู่แถวนั้นนะแต่ว่า
นางมันยังได้ไปอยู่น้ำอยู่แล้ว
เอาหานให้คักแล้วซะเนาะพี่น้องเนาะ
อืม วันนี้ก็มีเชี่ยวผู้นึงคนมาเต็มมาอยู่นั่นเขาห้องเชี่ยวหรือเชี่ยวน้ำ
อืม
ผมสั้นๆดิ
อืมอืมอืม
หาก็ไปอยู่
บัดน้องอ่าน้องกระทิงน่ะไปทางใดแล้วนั่นน่ะคือว่าบ่เห็น
บ่ได้ไปหามันไปอาบน้ำนะฮะแล้วขึ้นไปเยี่ยมเชี่ยวเชี่ยวไข่
อ่า
แม่บางฮะ
อ่า
พอดีตากเครื่องแม่นบ่ได้แห้งกับกูมันดิ
อื
เข้าไปน้ำ
ม อ่าตาเครื่องของท่านแห้งใช่ไหมเข้าไปน้ำลาน
อันนี้กูมาว่าสิไปน้ำมันเลยนะมันบ่ไปใส่ดอกมันอยู่พุ่นเพื่อนนั่นนะเข้มทางพุ่น
อ่า เอา อืมอืม บัดยามมีตู้ไปหยังบ่อยู่ซี่กับกึ่งปึงซี่กับบ่ย่านคนมาลักมาหยังบ่
อาดเอา
อัดเอา
เอางับอันนั้นเข้า
อื
หลวงบาก็บ่ได้งับเอาแต่บุญแต่กรรมบ่มีผลนะดอกบ่ได้สาไป
ม อืมเพราะว่าเข้าเฮาสิแบกไปนำผู้เทื่อก็บ่ได้เนาะ
เอาเข้าพระสิเอาบ่ทันได้ต้อง
อ่า อ่าอ่าว่าเนาะ
บ่ทันได้กินได้ฮะ
อ่าแต่ก็คือว่าแหละก็
นั่นแหละ
ยามไปนั่นไปนี่ก็ล็อกไว้แน่เนาะ
ไป ลำบากก็อันมากก็บ่อาจเอาเบิ่งได้เจ้าแม่ธรณีเอ้ยหานคนโอ้ยไฟสิเข้า
อ่า อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ในหูอยู่
ในฮู้อยู่ไม่ดูเพิ่นว่า
ไม่คำวัดอยู่ทางแบกอะไรนี่ก็ได้
<laughs> อ่า
ก็มาอยู่พี่
จังไดฉันแบบ ลูกลูกที่ขอถามแบบเป็นแปดรถเอ้า
ถามรถ ถามแจ้งเลย
เงินติดโตนี่เดมีเท่าใดเดี๋ยว
ก็บ่ได้มีแล้ว
บ่ได้มีเบิดแหละ
อ่าก็บ่ได้เบิดแล้ว แตกก็ได้ใบนั้นก็ได้
เออแตกเลย
เอาแตกไปตลาดเด้
เออ
ค่ารถหกสิบเลย
ค่ารถหกสิบพัน
หกสิบพัน
เออ
ซื้อเครื่องอำเภอเทียนก็ห้าสิบห้าพันของไทยเด้มันเชี่ยวเองเด้ตากเอง
อื ม อืมอืมอืม
เสื้อเสื้ออันเด้ แล้วก็ซื้อส่งส่งตัวแสนนึงซื้อให้ลูกผู้ละตัว
อื
อันชมบักตัวอยู่นั้นกับบักตัวนี้
ม อืมอืมอืม
นี่เด้สิได้แล้ว
ได้มาแล้วก็แบ่งซื้อให้ลูกให้เต้านำได้เนาะพี่น้องเนาะ
อายบ้านอายเมืองเฮ็ดได้มีอันถ่ายญาติซื้อแม่นี่เด้
อ่า เออโอ้ใช้เบิ่งหั่น
เด้ตัวห้าสิบ
โอ้โอ
หมอนั่นตั้วหนึ่ง
ซื้อรถให้อ่าซื้ออ่าส่งให้ลูกชายพี่น้องเนาะ
อัน
ยี่ห้อดีเลยได้แม่เราว่ะ
บ่ได้เอาดอกช่งโลหั่นเด้ผู้ละตัวผู้นั้นก็สีดำหั่น
อ่า อืมตัวละอ่าตัวละ
แคบ ตัวละห้าสิบเขาห้องหกสิบ
อ่าถ้าว่าช่วงนั้นก็ร้อยกว่าร้อยร้อยบาทนะพี่น้องเนาะ
อันนี้แหละตัวห้าพันให้ลูกผู้ละตัวนี่เครื่องเล่นี่เด้นี่
อ่าแต่ว่าเด ตัวห้าพันบ่นี่ฮะเอาก็พอซื้อแล้วตุ
ห้าพันกีบ อ่านสิตัวเพียง
เอาพอซื้อได้อ่า
พอขาทายหัดส่งหันส่งดี
แม่นแม่นโอ้ยเนาะขนาด
เขาว่ามีอันทายอืม
กันนุ่งช่องกระชงคือกันนี่แหละบ่าวตาเองก็ได้ก็
อ่า ญาติชื่อให้ลูกเห็นได้จ้ะ
แม่นแม่นนุ่งคู่มือนี่ก็ราคาห้าหกสิบคือกันนั่นแหละนะ
กระทิงกระชุดหนึ่งหันแพงห้าสิบห้าพันนะ
อ๋ออืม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 
ได้ตากนะหัว มันก็ซื้อขันหันเด้
อ่าพอได้ให้ลูกใช้
โดย
อ่าแล้วก็ชื่ออย่างอีกชื่อขัน
ขันนั่นก็แสนสาม
อ่าขันแสนสาม
แล้วก็ซื้อไปสั่งว่านี่น้ำกินให้ได้สามสิบพู
อ่า เออบัดแม่ได้ฉันได้ได้อย่างอยู่บ่
บ่ได้เพียงอันนี้เขาให้ได้
อ่าบ่ส่งเสื้อนะ
บ่บ่ซื้อมีเนี่ยเพิ่นเอาให้
บ่ซื้อก็ยาเนาะอืม
บ่ซื้อหยังเบิดเขาเอาให้แล้วนุ่งไป
อืม อ่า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 พอได้
อ่าพอได้ท่าอยู่ซื้อไปเพียงตะกี้หังบ่ได้มี
นุ่งได้ห่ม อ่า เอาบัดนี้หวกมาทางเตาถ่านแล้วอีกก่อน จังใดดังอยู่นี่เลยว่ากลางคืนกัน
เอาขึ้นมากี่นี่ มันลมเอาก็ขึ้นดังอยู่นี่ก็เงินน่ะลงไปนึ่งอยู่หั่น
อื
บ่พาซื้อเนี่ยบ่จำเป็นถ้าว่าได้ไปอยู่พุ่นแล้วเนาะ
ม อ่า
ถึงซื้อ
เออ
บ่ซื้อก็ก็ได้ไปอยู่พุ่นเฮาดังอันนั้นเอาอืม
อ่าจะหมด อันนี้คือถามก่อนสมมติว่าซื้อที่ดินปุ๊บแล้วนี่แม่นี่สิม้างไปแล้วบ่นี่
โอ้ก็จะไปรู้แล้ว
ไปแล้วเนาะ
เอาอยู่เอาเพียง
เอ้าไผสิม้างไปซอย
ก็หาลูกหาเต้าแหล้วน้ำนี่มื้อนี่แหล้วชุดน้ำมันน้ำมันให้ให้เขาแหล้ว
เออ อ่า อ่าเพิ่นมาแก้ไปเนาะ
เด็กน้อยเล็กๆแหล้วเขาแก้ปัญหาด้วยไทยเขาแล้วเงินอันนี้แหละ
อ่า อ่าเงินเพิ่นให้แน่เนาะ
นะสิ
เอาเอาบาดนี้เอามาอ้างแล้วบาดนี้เอา
ตัวเพียง
เนาะพี่น้องเนาะอืม
ไผ่ยี่สิบบ่ย่านเบิดแห่งประหยัดไปยอมแล้วว่าเว้ย
อืม
ในเวียกขวางหน้าอยู่ มันเด็กมันก็หลายเติบทางชีก็หลายแค่อยู่
อ่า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  เบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้ก็แก้ไปก่อนบ่ได้บ่ได้โซ่เด้อ นี่เงินนี่
มี ซื้อยาพร้อมได้เพิ่นน่ะเนาะซื้อยากินยาซัก
ยากินยาเพียงมีบ่ได้
อ่า
ญาติซื้อพวกมาได้ให้กับป้าเมียนประหยัด
โดยโดยโดย
นะฮะคนทุกข์เล่นหาไผ
อ่า
อืมนี่ เบิดเท่านั้นแหละเงินก็บ่ได้เบิดหลายดอกหกแสนห้า
อ่า พันหนึ่งแตกได้เท่าไรมื้อนี้
นี่เด้ หกแสนห้า
หกแสนห้าอ๋อซ้ำกันซะเนาะพี่น้องเนาะ
แตกว่านี่เด้ นี่เด้ นี่เด้
เอ
นี่เด้
อเอาเก็บไว้ดีๆตัวเอ้ย
อืมลูกขอยังตัวลูกกับบ่มีลูกเอ้ยเบิดแล้วฮะ
อ่า อ่า เอาเนาะเฮ็ดจังไดซั่น
เมื่อสิบห้านี่ก็ลงวัดนี่
อ่ามื้อวันที่สิบมื้อมื้อ
มือมือหนึ่งนี่แหละ
มื้อมื้อศีลบ่
มันสินสินเพ่งนี่เด้
อื มอืมอืมอืม
ก็ในบ้าท่านั้นนี่เด้ของวันศีลบ่ได้ให้เรากินหลายศีลแล้วได้เอาต้นกับพระเขา
อ่า อ่า
บ่ได้ตัวเลยแม่นี่ประหยัดที่สุดละ
อ่าอ่าอ่าเอาเนาะเฮ็ดบุญไปนำแน่เพิ่นก็ได้ใส่บาตรหยาดน้ำ
ตลอด ตลอดเลย
มีแต่ว่าเอาจังซั่นแหละสะตู้เอ้ยเนาะถ้าว่าแม่ตู้ว่าอยู่ถ้าว่าได้อยู่แถวเฮือนไอ้นางเลยโอเคอยู่บ่อนหันแล้วก็สิบ่ได้พาถามหลายบ่อนได้ซั่น
อยู่ อยู่ บ่บ่พาถามอยู่หั่นหรืออยู่
อ่ามีแต่ว่าสิแน่ไปใช้บอนบ่ต้าแน่ไว้แล้วได้แต่ว่าอาจ
นั่นแหละ
อ่าอาจสิได้อยู่หั่นหรือว่าอาจสิอยู่ไสก็ ไปเบิ่งโตจริงนำกันอีกบาทนึงเพราะว่าถามมื้อนั้นน่ะถามไปซื่อๆเอา
ชุด เออ ชุดแล้วแต่เจ้าก็พอบ้านนะแบบว่าพ่ออยู่ไปใช่แล้วค่อยอยู่
โอเคฉันจะว่าฉันเนาะ
โอเค อืมค่อยบ่เบิ่งก็ได้
อ่า ไปนำกันนี่แล้วสิเอาไปนำโลดใด
บ่
โอ้ช่างเว้าซื้อดินเอาไปแล้วใดเอาไปถูกใจเลยแม่นเฮ็ดใบชื่อขายยังจวดจ้าดแล้วได้ตู้เอ้ย
ไปซะ
อ่า
แพงอยู่นี่
หืม
แพงอยู่นี่ลงวัดมื้ออื่นผู้แขนเชี่ยวอีกกินดองหันลูกเที่ยวนะภาคทางนั่นแหละ
อืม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  อืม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 
บ่ว่าสิบ่ได้เสียตะกี้หัน
อ่าเนาะ
ว้าว มันเป็นแนวนั้น
อ่า
อืม
ฮะโอเคโอเคตู้เอ้ยเนาะไปจะมีแต่ว่าเตรียมตัวไป
แนวก็ซื้อจังซื้อเห็นว่าก็ได้แม่นี่ ไปพุ่นบ่
เออไปเบิ่งดินเบิ่งทีเบิ่งทางแล้วก็ช้ำเป็นตาแล้วก็ ชื่อเราได้ตู้เอ้ย
ไปส่งแคบส่งชบูอันนี้ฮะมีเพียงฮะ
อ่าเพราะว่าเพิ่นมอบให้เฮาอยู่เลยเด้ อ่าเอาเก็บไว้นั่นก็ได้เอามีแต่ว่าเอาสบายดีก่อนซะตู้
อืม อย่าลืม
โดยเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีสบายดี
อ่ากะ อยู่ดีมีแห้งเนาะผู้เพิ่นชดเพิ่นช่วยกันอยู่ดีมีแห้งอ่า
โดยโดย ให้อยู่ดีมีแห้งแล้วผู้เป็นชดเป็นช่วยหันห้างให้มีขึ้นเด้อความเจ็บจะได้ความไข้จะมีให้แข็งแห้งแข็งแรงสุขภาพนะ
อืม สาธุเนาะพี่น้องเนาะอ่า
คิดอันใดให้ได้อันนั้นสาธุ
มาจ้ะขอแต่ไม่แหละตู้เอ้ยคืน อ่า
มึงเดินนุ่ง
โดยโดย อ่าสำหรับพี่น้องอ่าตัว แดดก็โดเนาะมื้อนี้ กะคือเว้าแหละเนาะพี่น้องเนาะกะ อ่าที่แรกนะแม่ตู้เพิ่นก็ว่าอยาก อยาก เบิ่งอยู่ในบ้านนี่แหละเพิ่นอยากอยู่ใกล้ๆนี่เพิ่นว่าเนาะอยากอยู่ในบ้านน้อยนี่ อ่าพอบ่าวต้าเว้าถามเบิ่งอ่าเว้าไปเว้ามา อ่าว่าโอ้ยว่า ดินกับบ่ใกล้บ่ไกลกับเอื้อยนางเนาะพี่น้องเนาะอ่าเท่าที่ถามผู้บ้านเพิ่นมื้อนั้นน่ะ แม่ตู้เพิ่นว่าห่วยถ้าว่าซั่นถ้าอยู่ใกล้เฮือนไอ้นางนี่ไปอยู่หั่นแล้วเหรอวะ เอาว่าไปก็ไปเนาะแล้วก็คือสิบ่ได้ถามหลายบ่อนได้บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะสิพาแม่ตู้เพิ่น ไปถามไปเบิ่งบ่อนที่บ่ต้าเว้ากับในบ้านเพิ่นมื้อนั้น ว่าสิได้อยู่หั่นอหลีบ่เนาะมื้อนั้นน่ะเพราะว่าบ่ได้มีเงินบ่ได้มีหยังได้ถามแบบลิ้นๆถามแบบคร่าวๆกัน อ่าหลายๆคนก็คือสิเห็นเนาะอ่าในคลิปที่บ่ต้าไปหาเอ้เทืองอะนะ บ่ต้าก็ถามไอ้บ้านเพิ่นอยู่ว่าเออยังมีบ่อนว่างอยู่บ่สะดินนั่นว่าซั่นเพิ่นก็ซี้ใส่ทางหลังเฮือนไอ้เทืองเนาะแถวนี้แหละเพิ่นว่า เนี่ยมีเงินดอกแบ่งขาย อ่าให้อีดอกเพิ่นว่านะก็สิพาแม่ตู้เพิ่นไปเบิ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอ้า มีแต่ว่าจังใดก็ช่วยเข้ามาเบิ่งมาชมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแห่งใจทางบ่าวต้าในเด้อเนาะพี่น้องเนาะหากว่าเว้าผิดพลาดประการใดเว้าบ่ม่วนโน้นหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขู่สุคนพี่น้องเอ้ยเอาท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย